นี่ผมก็จะมาเพื่อนๆนะครับทำการ ปักชำ กิ่งพริกไทยครับหรือขยาย พันธุ์ พริกไทยนะครับโดยการ ปักชำกิ่งครับแบบควบแน่นนะครับ ก็จะมีนะฮะกิ่งพริกไทยอันนี้เป็นกิ่งที่ผม ตัดทิ้งครับตัดแต่งพุ่มมันแล้วก็อันนี้จะเป็นที่ตัดทิ้งนะฮะ ก็จะมาทำให้เพื่อนดูนะครับว่าไอการขยายพันธุ์โดยการปักชำนี่เป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำครับแล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับว่ามีอะไรบ้างครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็คือหนึ่งครับกิ่งพริกไทยครับ นี่ครับกิ่งพริกไทย ที่เราทำการตัดเป็นท่อนเรียบร้อยนะฮะ สองน้ำเปล่าครับ สาม ดินนะฮะอันนี้เป็นดินที่ผมผสมขึ้นเองนะฮะ ในดินก็จะมี ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ดินดำ แล้วก็จะมีฟางหมักนะครับ ฟางหมักหมักด้วยเยี่ยมนะครับ ผสมกัน แล้วก็จะมีอันนี้ฮะ ถุงพลาสติกครับเอาไว้คลุมนะครับเอาไว้คลุม ปิดปากมันเพื่อทำการควบแน่นแล้วก็ หาเชือกฟางครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ ว่าทำยังไงครับ หลังจากที่ได้กิ่งพันธุ์มาเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาตรงโคนนะครับ ทำการแช่น้ำนะครับแช่น้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากที่ผม ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อลิเมนตีนะครับ ตัวนี้นะ ที่ผมใช้อยู่ หลังจากที่เราแช่ไว้ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ30นาทีครับหลังจาก30นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนต่อไปครับคือขั้นตอน ปักชำลงดินครับแล้วก็ ควบแน่นนะครับ เราก็จะทำ ขั้นต่อไปเลยครับ อันนี้น้ำที่เหลือนะฮะ ก็ราดเลยครับ เพื่อจะได้ไม่เสียของฮะ นี่เป็นรากฮะที่เราทำงานแช่ไว้แล้วครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปักลงไปเลยครับ ทำการปักเลยครับ ทำวิธีนี้นะครับ ได้ผล 100% นะครับ แล้วก็ โตเร็วด้วยครับ ติดเร็วแล้วก็โตเร็ว นี่ครับก็ ปักหมดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ ถุงพลาสติกครับ เราเตรียมไว้ ครอบเลยครับ คลุมเลยครับเพื่อทำการควบแน่นนะครับ หลังจากนั้นก็เชือกฟางครับ ฟาง มัดเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ครับเราก็จะไปวางไว้ที่มีแสงแดดนะครับแต่ว่าแดดส่องถึงแต่ว่าไม่ถึงกับแดดจัดนะครับที่สลัวสลัวนะฮะ ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ขั้นตอน การชำกิ่งพริกไทยนะครับแบบควบแน่นก็มีประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้ก็ประมาณ20 วันนะฮะถึง 25 วัน เราก็ จะถอนไปลงกระถางชำได้แล้ว เพราะว่ารากมันจะงอกเยอะแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ